สงกรานต์ปีนี้ตั้งใจจะพาลูกนะคะ ไปเล่นน้ำในเมืองเลยค่ะ ไปถนนข้าวสนข้าวสารค่ะ
ดัง
เราก็มาจอดรถกันที่ zpell นะคะ ที่ Future Park รังสิต
ๆ ขอบคุณค่าด้วยลูกอ่า
ปรากฏว่าจอดอยู่ที่นี่เลยจ้า ที่นี่เขาจัดงานนะจ๊ะ
โอ้โห ได้อะไรคะเด็ก
โอ้โหเราไปถึงประมาณบ่ายๆนะคะ ก็ไปรับประทานอาหารกลางวันกันก่อนนะคะ
ๆเขาให้พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
แล้วก็เดินไปตรงจุดนี้ทุกคน
เอซ่ามาก
โอ้โหเขามีแบบบูธเล่นเกมอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ได้น้ำอัดลมฟรีโอ้
อ่ะ อันไหนคะ
ว่าไป แล้วก็ดิฉันก็ได้เล่นด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นแบบว่าซองกันน้ำด้วย เขาแจกดีมากเลย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ ยังไม่เหมาะกับการเล่นน้ำนะคะ เราก็มาดูลาดเลากันก่อนว่า
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
จุดนี้เย็นๆน่าจะคนเยอะแน่เลย เราก็เข้ามารับประทานอาหารกลางวันกันก่อนนะคะ
ฟิวเจอร์ที่บิ๊กซีใช่ไหมคะ
ในบิ๊กซีนะคะ ที่ futurepark เขาจัดโซนใหม่เนาะ
แม่ให้เล่นคนละ
เป็นแบบ food court ตรงนี้เราก็มีแบบว่าที่ให้เด็กเล่นด้วยนะคะ
และและแล้วหนูจะเล่นอะไรคะ สองเครื่องเล่นอะ
คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะรับประทานอาหารได้ตรงจุดนี้
คิดออกยังอะ หรอ
ของกินอร่อยมากนะคะ
นี่ไม่เล่นเหรอคะ
โดยเฉพาะบะหมี่เกี๊ยวนะคะตรงจุดนี้โฆษณาทำไมก่อนนะคะแล้วก็
ของเล่นก็เยอะนะที่เนี่ย ของเล่นเยอะมาก
ร้านตามสั่งป้ากับตานะคะ ที่ข้างๆร้านบะหมี่เกี๊ยวคืออร่อยมากทุกคน ให้เด็กๆเล่นเครื่องเล่นกันนะคะ แล้วเราก็มานี่เลยตรงจุดนี้เป็นไฮไลท์ของ zpell เลยนะคะ ของปีนี้ก็คือการสรงน้ำพระค่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในประเทศไทยนะคะ ที่แบบว่าเราจะได้สรงน้ำพระทั้งหมดนี้เลยนะคะ เป็นวงกลมค่ะ เริ่มกันที่วัดพระแก้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นวัดอรุณนะคะ ตรงจุดนี้เลย โอ้โห สาธุค่ะลูกค้า เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ อันนี้นะคะที่วัดเบญจมบพิตรนะคะ พระพุทธชินราชค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ก็เป็นพระศรีสักยมุนีนะคะ ที่วัดสุทัศน์ค่ะ โอ้โห น้องลียายาดานะคะ ก็ได้สรงน้ำพระทั้งหมดเลย ไม่ต้องเดินทางไปให้ครบนะคะ ตรงจุดนี้สเปลเขารวมไว้ทั้งหมดค่ะ อันนี้คือพระประธานยิ้มรับฟ้าค่ะ ที่วัดระฆังโคสิตารามค่ะและอันนี้ที่วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารนะคะ เป็นพระพุทธไตรรัตน์ค่ะและพระพุทธไสยญาตินะคะ พระนอนวัดโพค่ะ และมากันที่หลวงพ่อโตนะคะ ที่วัดอินทรวรวิหารนะคะ พระศรีอริยเมตไตรค่ะ ต่อกันด้วยพระไพรีพินาศนะคะ ที่วัดบวรค่ะ อันนี้นะคะ คุณแม่ถือกล้องถ่ายลูกๆแล้วนะคะ นี่ก็ขอสรงน้ำพระนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ ตรงจุดนี้เลย กิจกรรมนี้ดีมากๆเลยนะคะ แนนชอบมากๆเลยค่ะ เพราะจุดนี้คือการที่เราจะแบบว่าไปสรงน้ำพระนะคะ ให้ครบทั้งหมดนะคะ อาจจะแบบต้องเดินทางไกลอะไรไกล อันนี้เขารวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมาไว้ที่นี่ดีมากๆเลย อันนี้พระประจำวันเกิดนะคะ พระนอนค่ะ นี้เลย สาธุค่ะ สาธุค่ะ
เอาอย่าได้อยู่ไหน
เราก็เดินทางต่อขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะไป
เราจะถึงแล้วถึงแล้วสวยมากเลยเนาะเด็กๆอู้สวยจังเลยนี่ของจริงนะเนี่ย
หาอะไรเล่นกันนะคะ จะพาพาเด็กๆไปตรงที่แบบมันเป็นจุดของเล่นก็จะมีอยู่หลายจุด ก็ขึ้นไปดู โอ้โห ตอนนี้สเปลเขาจัดเป็นแบบว่า
โอ้โห
เป็นเหมือนทุ่งทะเลทรายนะคะ
นี่นกอะไรคะ
แล้วก็มี
นกอะไรคะเด็กๆยิ้มหน่อยค่ะ
ความจัดเป็นสวนฟลามิงโก้
เดียจ๋า
มีต้นไม้นะคะ มีแบบดอกไม้ที่สวยงามมาก
กระดาจ๋า
คือจุดนี้ก็คืออดที่จะถ่ายมาไว้ไม่ได้เลย เพราะสวยงามจริงๆทุกคนค่ะ คือที่สเปลอะ ถ้าเกิดใครไปบ่อยๆจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเปลี่ยนต้นไม้คือบ่อยมาก แล้วทุกอย่างจะเป็นของจริงหมดเลยนะคะ ดอกไม้ต้นไม้อะไรคือของจริง
เราไปดูตรงนู้นก่อนนะ
แล้วก็คือเขาเป็นการจัดสวนที่ดีมาก คืออยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนจัดนะ คือมันสวยงาม
แม่ชอบดอกนี้จังเลยมันสวยมาก
แล้วเขาก็หาแบบ ต้นไม้ดอกไม้อะไรแปลกๆเนี่ยมาโชว์
สีเขานี่สวยมาก
มาจัดให้มันลงตัว มีความสวยงาม ตรงจุดนี้ นี่ดูสิ มีโซนแบบว่ากระบองเพชรด้วยนะ สวยมากๆเลยจ้า
สวยเนาะ เขาบอกว่าห้ามจับนะคะ
ใครที่ชอบกระบองเพชรคือต้องเลิฟตรงจุดนี้เลย นี่ก็มีโซนสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ตรงจุดนี้เลย
หวานก่อน
ฟิลทะเลทราย และเสร็จแล้วเด็กๆก็มาเล่นนะคะ เล่นเกมนะคะ ก็จะมีหลายจุดนะ ถ้าหากว่าใครจะพาลูกหลานเหลนโหลนไปเล่นนะคะ ก็จะมีหลายชั้นหลายจุด ลียายาดาเขาชอบเล่นโซนนี้ที่สุดค่ะ เราก็เดินมาเล่นกันนะคะ เครื่องเล่นแรกเลยก็คือมอเตอร์ไซค์ค่ะ
โอ้กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์ go เลียเร็วเลีย <laughs> โอ้ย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 ขวาขวาซ้าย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยกองเชียร์กองเชียร์ใจเย็นค่ะ ซ้ายซ้ายซ้าย ทนเล็บทนเล็บทนเล็บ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 อ๋อ เล็บไว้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 เอียงไว้เอียงไว้ อ๋อทนไว้ทนไว้ทนไว้ทนเล็บทนเล็บทนเล็บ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 อ่อน โอ้โหอ่อน ทนเล็บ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  เล็บยาวเลยเล็บยาวเลยเอียงเอียงเยอะๆเลยเอียงไว้เยอะเลยอ่อน โอ้ นั่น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  ระวังตกเขาระวังตกเขา อ๋อถ้า S มันเป็นเทอร์โบ เอริยาเป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ ยิ้มหวานไหมคะโอ้สุดยอดไปเลยค่ะ
ไม่อยากไปเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะ
ไหน
อยากไปลองดูอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
เอาเลยจะทำมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ ไปลียาสู้ๆยาดาสู้ๆ ขวัญหยิบเหรียญมาจากน้อง เสมอเสมอ สกอร์เท่าไหร่คะ อ๋อเสมอเหรอคะ โอเคค่ะ เออ ตีแรงๆเลย เออ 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 นั่นน่ะ เออ <laughs> ไปเร็วๆโอ้โหโอ้ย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 น่ารักจังเลยแบ่งให้พี่เล่นด้วย เออ นั่นน่ะตีเป็ด เออนั่นสิบบาทตีเป็ด <laughs> โอ้ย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  เร็ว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 เออ เออ เออ โอ้โห เฮ้ย เร็ว เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ย เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็ว ตุ้งตุ้ง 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 ตุ้งตุ้งเออ ตุ้งตุ้ง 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 เฮ้ย โอ้ย เป็ดรอดไปแล้ว หมดแล้วได้กี่คะแนนคะ ว้าว
เล่นเครื่องเล่นเสร็จก็จะไปเล่นน้ำกันละจ้า แรกๆก็ยังเขินๆกันอยู่นะคะ หลังๆคือเข้าไปเล่นคือเปียกโชกมาลอกมาแลกกันหมดเลยค่ะ ยิ่งเย็นคนก็ยิ่งเยอะนะคะ เล่นตรงนี้ก็คือสนุกสนาน แล้วก็ห้างเนี่ยเขาก็แบบว่ามีน้ำให้ตลอดนะคะ เป็นน้ำประปานะคะ เป็นการเล่นที่แบบน้ำสะอาดจ้า น้องญาดาก็ยังเขินๆอยู่นะคะ แต่ก็พาไปเล่น ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆนะคะ คนก็เริ่มมาแล้ว ตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นเด็กวัยลูกๆดิฉันเยอะมากนะคะ ตรงจุดนี้เลยก็ เด็กๆเริ่มมาเล่นกันแล้วนะคะ ตรงจุดนี้เลย สนุกสนานกันทีเดียว เขาก็มีแบบเป็นบ่อให้เด็กไปเล่นตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแบบสไลเดอร์นะคะ บ้านลมอยู่ตรงฝั่งขวามือด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำอัดลมนะคะ แจกให้เด็กๆด้วย ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นเวทีนะคะ ก็มีแบบดารานักแสดงอะไรมาตรงจุดนี้นะคะ แต่เราเป็นสายเล่นน้ำนะคะ แล้วเราก็เป็นสายถ่ายคลิปนะคะ เราก็นั่งถ่ายอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็คุณพ่อนะคะ ก็ไปเล่นกับเด็กๆค่ะ ก็สนุกสนานกันเลย จริงๆแล้วนะคะ สงกรานต์นะคะ ที่คลองสามใกล้บ้านนี่ก็เล่นกันเยอะนะคะ ที่คลองสามคลองหลวงนะ เขาเรียกว่าถนนข้าวแกงทุกคน แต่ก็คือด้วยอากาศร้อนอยู่เนาะ ตอนนั้นเด็กๆก็บอกว่าแม่จ๋าหนูอยากเล่นน้ำมาจ้า เราก็เลยจัดกันมาที่สเปลนะจ๊ะ ตรงจุดนี้เลย คิดว่าเขาน่าจะจัดทุกปีนะทุกคน ถ้าเกิดว่าลูกหลานเหลนโหลนใครนะคะ ไม่มีที่ทางที่จะไปเล่นตรงจุดนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ กลางวันก็ช้อปปิ้งนะคะ ท่องเที่ยวอะไรในห้างก่อน แอร์เย็นฉ่ำๆเนาะ เพราะตอนนี้อากาศก็แบบเกือบจะ สี่สิบ องศาเนาะ เราก็ควรที่จะอยู่ห้องแอร์นะคะ ที่ห้างก็คือเป็นอะไรที่ประหยัดไฟไปอีกอันหนึ่งเลยนะคะ ตรงจุดนี้เสร็จแล้วก็มาเล่นน้ำสงกรานต์กันจ้า ไม่ต้องเดินทางไกลด้วยเนาะ ดีเลิศไปเลยจ้ะ
อ่ะ
สุขภาพแข็งแรงมีความสุข
อ่าและสงกรานต์ปีนี้นะคะนอกจากว่าเราจะ มีการพาเด็กๆไปเล่นน้ำแล้วก็นะคะสิ่งที่เราไม่ลืมเลยก็คือการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ
แข็งแรง เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้ในปีนี้สาธุ
ซึ่งก็เป็น
นี่พร
ให้
ประเพณีไทยนะ
เลยวะเนี่ยพรเลย
สุขภาพ
คะซึ่ง
วะเนี่ย
ให้สุขภาพแข็งแรง
คนไทยทุกคนนะคะไม่ควร
อ่า
ก็ขอ
ลืมจุดนี้เลยค่ะเขาก็
อ่า
เรื่องแข็งแรงอย่างเดียวเพราะว่า
จะมีวันสงกรานต์วันมหาสงกรานต์วัน
เออสุขภาพ
เป็นห่วงสุขภาพอย่างเดียว
ครอบครัวอะไรอย่างงี้นะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะเราอย่าลืมนะคะ
อยากเห็นพ่อมีความสุขอยู่แล้วอยู่กับลูกกับหลาน
สุขภาพ
คุณพ่อคุณแม่นะคะผู้มี
ไปนานๆ
อ่า
พระคุณนะคะ
ครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ได้
การรดน้ำดำหัวนะคะ
ปี
ก็เป็นกิจกรรมครอบครัวที่ดีมากเลยนะคะ
สาธุ
ในการ
ให้พ่อเฮงๆรวยๆถูกหวยบ่อยๆแบ่งหนูกับหลานด้วย
สานสัมพันธ์รักในครอบครัวนะคะ แล้วเราก็ได้มอบนะคะ
อ้าว
ให้มีความสุขที่สุด
ชุดเครื่องนอนให้คุณตาด้วยค่ะแล้วก็ชุดผ้านวมนะคะ
ทำกับข้าวอร่อยอร่อย ทอดไข่ดาวไม่อมน้ำมันในปีนี้
ให้คุณตานะคะชุดใหม่เลย คุณตาก็ยิ้มหน้าบานไปเลยค่ะ แล้วก็มีการให้พร
สาธุอารับ
อ่
คุณตาด้วยนะคะ
พรเด็ก
าโอ้โห
แล้วก็ขอพรคุณตาค่ะ
โอ้โห อ้าว ขอให้หนูทั้งสองคนและครอบครัว ลูกหลานมีความสุขความเจริญอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บเจริญด้วยอายุวนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ มีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่ง อืมสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ปั๊บปั๊บ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ
ปั๊บ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ